ไป ลุย Champions Meeting Capricorn Cup
晴れ渡る空の下行われる中京レース場芝せんにひゃくカプリコーン杯きゅうにんのウマ娘たちが挑みます。
มาครับมาดูครับว่าใครจะได้ยอดความนิยมอันดับเท่าไหร่กันบ้าง
さあ一番人気の紹介です。に大マイル戦覇者ヤマニンゼファー、実力は負けていません。にばん人気
ยามานิยามานินซับไฟนะครับได้ยอดความนิยมอันดับที่หนึ่ง ซากุระปักชิงโอได้ยอดความนิยมอันดับที่สองนะครับแล้วก็
に大マイル戦覇者ごばん桜爆心王、注目の春うららなな枠ななばんでの出走。
ฮารุโอระนะครับได้ยอดความ ได้ยอดความนิยมอันดับที่หก
火花散らすデッドヒートに期待しましょう。
さあゲートが開いた。
เปิดตัวไปแล้วครับตอนนี้
各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
ฮารุโอระออกตัวช้านะครับหลังท้ายเลยทีเดียวเชียว
みんな集中してましたね。
ตอนนี้
好レースが期待できそうです。
ซากุระปักชิงโอขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ
先行争いはごばんヤマニンゼファー、まだ抑えたままだ。
โฟจิกิเซ
春うらら前を狙っているぞ。
โฟจิกิเซกิครับตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นมาครับตอนนี้
残りよんひゃく、最終コーナーを曲がって
ซากุระปักชิงโอยังคงนำอยู่ครับตอนนี้ยามานิซับไฟยามานิซับไฟวิ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ยามานิซับไฟกับโฟจิกิเซกิครับโอ้กำลังเบียดเบียดกันอย่างมันมาก
先陣を切ったのはごばん富士奇跡並んできた。残りにひゃく、先頭ヤマニンゼファー、しかしその差はわずか。
ยามานิซับไฟ ทำการแซง
富士奇跡、差し切るか富士奇
แอม คิตะซัมแบ็กมาสั้นนะครับอือหือ
跡。にばんキタサンブラック。
เดือด
パドックでも
抜け出した。
ซากุระปักชิงโอเขาครับขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ฮารุโอระยังคงอยู่อันดับที่เก้าและ
まだ先頭は動かない。これは直線勝負になるか。さあ内から先頭を伺うのはよんばん
นิชิโนฟาเวอร์อยู่อันดับที่แปดนะครับตอนนี้
桜爆心号。栄光までよんひゃく。
ไปแล้วครับนาริตะไทชินวิ่งขึ้นมาครับตอนนี้นาริตะไทชินวิ่งขึ้นมาแล้วครับอันดับที่สามครับ
最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはろくばん桜爆心号。並びかけてきたのは成田大臣。
อันดับที่สองอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับนาริตะไทชินนะครับตอนนี้กับซากุระปักชิงโอกำลังเบียดเบียดกันอยู่ครับอือหือ
成田大臣、勢いよく上がってくるぞ。残りにひゃく、熾烈なデッドヒート。
นาริตะไทชินหรือซากุระปักชิงโอครับตอนนี้นาริตะไทชินแซงขึ้นนำและเจ้าความนิยมอันดับที่เจ็ดเหมือนเคยฮารุอุระระคนเดิม
先頭成田大臣。紹介しましょう。に大マイル戦覇者西のフラワー、注目の春うららろく枠ろくばんでの出走。
気合十分、いい顔してますね。
ゲートイン完了、出走の準備が整いました。
ประเดิมเปิดไปครับตอนนี้โอ้โหศูนย์หน้ากำลังวิ่งกันอย่างมันมากครับมาเลเซสกี้โซลาปักชิงโอและซากุระ
さあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。
これは一乗りが熾烈になりそうですね。
ปักชิงโอแล้วก็มาริโอโนบูรุบงนะครับตอนนี้
先行争いはきゅうばん
ซากุระปักชิงโอเขาครับนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วทำไมมันแหลกจังวะ
桜爆心号、よんばんマルゼンスキー、ごばん桜爆心号。
ซากุระปักชิงโอเราก็ตามมาติดๆนะครับเป็นอันดับที่สองตามมาด้วยตัวของ
最後方からのレースとなった春うらら、大丈夫か。
まだこれからですよ。
อ่ามาเลเซนสกี้แล้วก็
ここからの巻き返しに期待です。
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มาเลเซนครับเป็นมิฮิโนบูรุบงครับเป็นอันดับที่สามตอนนี้ซากุระปักชิงโอเราครับซากุระปักชิงโอเขากำลังเบียดเบียดกันอย่างมันมาก
先頭を行ったのはごばん桜爆心号、きゅうばん桜爆心号、並んでくるごばん桜爆心号。
ปักชิงเราขึ้นนำเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้
かけていきます。
この直線で勝負が決まるぞ。
ไปแล้วครับตอนนี้ซากุระปักชิงโอยังคงนำอยู่ครับยังคงนำอยู่ยังไม่มีใครตามทันนะครับตอนนี้ซากุระปักชิงโอ
まだいち馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。栄光までよんひゃく。
จะไหวหรือไม่ครับจะไหวหรือไม่ตอนนี้
最後のコーナー、先頭を切ったのはごばん桜爆心号、きゅうばん桜爆心号、並びかけてきた。
ซากุระปักชิงโอเขาวิ่งขึ้นมาครับตอนนี้วิ่งตามมาติดๆนะครับตอนนี้ จะโดนแซงหรือไม่จะโดนแซงหรือไม่ตอนนี้ยังคงเบียดเบียดกันอยู่ครับตอนนี้
残りにひゃく、追いすがるきゅうばん。
มิชิโนฟาเวอร์อยู่อันดับที่สี่ครับตามมาด้วยทีไฮคีคาโต้และ
いちばんタイキシャトム、その外並んできゅうばんキングヘイロー、
คิงเฮโร่คิงเฮโร่วิ่งขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าครับตอนนี้
第よんコーナーを進んで直線へ向かう。
ここからスパート、一気にレースが動きます。
เข้าสู่ช่วงโค้งเป็นที่เรียบร้อยครับเข้าสู่ แป๊บเดียวมันเข้า final leg แล้ววะโอ้โหไม่ทันพากอะไรเลย
まだいち馬 身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。まだ差がある。
มาแล้วครับซากุระปักชิงโอเขาครับตอนนี้วิ่งขึ้นมาแล้วครับ
ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。
ไซเลนสกาจะไหวหรือไม่ไซเลนสกาจะไหวหรือไม่ไซเลนสกาจะหนีทันหรือไม่ตอนนี้ไซเลนสกายังคงหนียาวอยู่ครับ
残りよんひゃく、最終コーナー、最初に勝ち上がったのはサイレンス鈴鹿。
คิงเฮโร่เขาวิ่งขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
サイレンス鈴鹿、速い速い、もはや独走状態。にひゃくを通過、リードを開いていくサイレンス鈴鹿、食い下がるななばんキングヘイロー。サイレンス鈴鹿、足色は衰えない。
ฮารุโอระก็ วิ่งขึ้นมาครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าครับ ไม่ใช่อยู่อันดับอันดับที่เจ็ดอันดับ อันดับที่หกเออ คิงเฮโร่ปะทะคิงเฮโร่ครับตอนนี้กำลังเบียดเบียดกันอยู่ไม่ครับไม่เข้า
お見事、サイレンス鈴鹿、ひゃくさい以上の強さを見せた見事な
ไซเลนสกาเข้าสู่ที่เป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ
勝利です。勝ったのはサイレンス。
ングヘイロー、だいよんコーナーカーブ。
ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。
ไปกินน้ำแป๊บเดียวไม่ หกร้อยเมตรสุดท้ายแล้วตอนนี้
勝負は最後の直線に持ち越された。
มาแล้วครับคิงเฮโร่เราคิงเฮโร่เราอยู่อันดับที่ห้าอยู่ครับตอนนี้ฮารุระอยู่อันดับที่หกครับตอน
各ウマ娘一丸となって団子状態の大混戦。
お互いに牽制し合っているようですね。
นี้วิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาแล้วจะวิ่งตามทันหรือไม่ไม่นะครับตอนนี้ซากุระบักชิงโอยังคงนำอยู่ครับ
桜爆心号、ここで抜け出した。残りよんひゃく、最後のコーナー、最初に立ち上がったのは桜爆心号。
เดชิโนฟลาเวอร์ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองครับอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
西のフラワ
อิชิอาเคโบโนะจะตามนิชิโนฟลาเวอร์ทันหรือไม่ตอนนี้
ー抜け出した。飛び込んできた西のフラワー、にひゃくを通過。
ต้องมาลุ้นกันนะครับ
追いすがる岸あけぼの、
นิชิโน นิชิโนฟลาเวอร์จะหนี
西のフラワー、足色は衰えない。
จนสุดหรือไม่ตอนนี้เข้าสู่เส้นชัยใครเอ้ยใครเอ้ยเป็นนิชิโนฟลาเวอร์ครับเข้าสู่เส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งครับตามด้วยตัวของอิชิอาเคโบโนะ
岸あけぼの懸命に追い上げる。西のフラワー、今いっ着でゴールイン。勝ったのは西のフラワー。
และซากุระบักชิงโอนะครับ
ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝。
มาแล้วศัตรูเราเออ ในที่สุดแล้วเราก็ได้พบกันสักทีแอสตรอนมาจังเอ๋ย
ろくばん春うらら、
ไว้
ろくばん人気です。
ライバルたちは強力ですが、
แล้วฟาเวอร์เราก็ไม่ไม่ได้ยอดความนิยมด้วยนะ
競争を期待したいですね。
はちばん人気きゅうばん
อืม
アストンマーチャン。
ちょっと厳しいメンバーですが、健闘を期待したいですね。
หนึ่งในตัวที่ตูอยากได้แต่ดันไม่ออก วันนี้เราจะเราจะชนะมาจังเป้าหมาย <coughs> Mission the complete หรือไม่อันดับที่อะไรไม่สำคัญแค่แซงมาจังได้ก็พอ อุราเราจะคำนี้มาอันดับที่เท่าไหร่วะน่าจะหก
次へとつなぐ大事な一戦、ウマ娘 たちが全身全霊をかけて臨みます。現在いちばん人気はにかんウマ娘、にばんキングヘイロー。
Target Lock On เรียบร้อยแล้วตอนนี้ คิงเอโรเขานะครับได้ยอดความนิยมอันดับที่หนึ่งตามด้วยตัวของอิชิอาเคโบโนะ
続くにばん人気はここまで無敗、に大マイル戦覇者岸明ボの注目のオークションウマ娘春うらら、ろく枠ろくばんでの出走。
ยอดความนิยมอันดับที่สอง อูรุอันดับไปเลย
私が一番期待しているウマ娘、気合い入れてほしいですね。
ฮารุโอระยอดความนิยมอันดับที่หกประตูที่หก อันดับก็น่าจะที่หก
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。
ดับเบิลมาจังด้วยอือหือ
スタートです。各ウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
เปิดประเดิมแล้วครับตอนนี้แอสตอนมาจังขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับฮารุโอระเออไม่ใช่ฮารุโอระใครวะ
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
期待通りの結果を出せるか。
คิงเฮโรและตัวของ
いちばん人気にばんキングヘイロー。先頭はきゅうばんアストンマーチャン、単身で飛ばしていきます。
กูจำตัวลืมชื่อ อิจิโนฟาเวอร์ออกตัวช้าเออ
にばん手の位置で先頭を伺うのははちばんアストンマーチャン。
แอสตอนมาจังกับแอสตอนมาจังกำลังเบียดเบียดกันอยู่ครับตอนนี้
はちばんアストンマーチャンときゅうばんアストンマーチャン、序盤からやり合っています。
ทีมเรายังคงลังท้ายกันสามสี่คนเลยครับตอนนี้ แอสตอนมาจังกับแอสตอนมาจังกำลังเบียดกันอยู่ครับ
ハイペースで流れる展開もありえますね。
各ウマ娘一段となって団子状態の大
จะมีใครตามทันหรือไม่ตอนนี้แอสตอนมาจังอีกคนหนึ่งกำลังจะบินหนีนะครับ
前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。
だいよんコーナーカーブ。
ここからスパート、一気にレースが動きます。
จะมีใครตามทันหรือไม่ตอนนี้ อุกริแกปวิ่งขึ้นมาแล้วครับกับอิชิอาเคโบโนะคิงเฮโร่ก็ตามมาติดๆหรือเปล่าไม่ครับไม่ครับไม่มีการขยับอะไรครับ
まだいち馬身以上の差があるぞ。ここから耐えることができるのか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。栄光までよんひゃく、最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのははちばんアストンマーチャン。はちばんアストンマーチャン、リードはいち馬身、残りにひゃく、はちばんアストンマーチャン、このまま最後まで行ってしまうのか。
แป๊บหนึ่งมันมีเนินด้วยเหรอวะเออเพิ่งเห็น ไปแล้วครับคิงเฮโร่คิงเฮโร่บิดขึ้นมาแล้วครับตอนนี้คิงเฮโร่คิงเฮโร่จะไหวหรือไม่ไม่ทันโอ้โห
にばんキングヘイロー、追いすがるにばんキングヘイロー、追いすがるはちばんアストンマーチャン、ふたりもつれたままゴールイン。勝ったのははちばん
พ่ายแพ้กับแอสออนมาจังสองคนเลยครับตอนนี้ อันดับที่หนึ่งครับได้เป็นตัวของแอสตอนมาจังนะครับ
見事大きな
ตามมาได้คิงเฮโร่และแอสตอนมาจังอีกคนหนึ่งนะครับ
キングヘイロー。
ส่วนอุรัสก็ยังคงเหมือนเดิม
ゴレースを
อีกคนหนึ่งตูจะโยนเกม ตูจะเอาลิกกี้ไป
カプリコーン杯、大きな大会です。
ป่ะรอบสุดท้ายของวันนี้
出走登録しますか。ろくばん桜爆心王。
สวัสดีมาดินอีกคนหนึ่งแต่ทำไมเขาย่าเอสวะแป๊บหนึ่ง
スマートファルコン。
โอ้โห ฝั่งเรายังได้แค่ C นะเว้ยเฮ้ย
今
ขอโทษ
スタートが切られました。
ลิกกี้ออกตัวช้าอยู่อันดับที่เก้าไปเลยนะครับตอนนี้
位置取りが熾烈になりそうですね。
日本のブルボンと桜爆心王、この二人
มิโนโบโรกับโซล่าบักคิงโอตอนนี้กำลังเบียดเบียดกันอยู่ครับตามมาได้ตัวของอ่าสมาร์ทฟอลคอนนะครับ
ちょっと厳しい位置ですが
ฟอลคอนอยู่อันดับที่สามครับสุดยอดมากตอนนี้ไม่น่าไหวนะครับ <laughs> skill ไม่มีครับโอ้โหคอมพานีคอมพานีลิกกี้เราน่าสงสารมาก
最後のコーナー。
ไปแล้วครับยามานีซัฟไฟตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งแล้วครับ
突っ込んでくる。残り
ยามานีซัฟไฟ
日本のブルボンホイスガル
เร่งความเร็วอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหเร็วมากตอนนี้
争いは日本
เข้าสู่ชัยอันดับที่หนึ่งไปแล้วครับตามด้วยตัวของมิโนบิวบองและซากุระบักคิงโอครับอยู่อันดับที่สาม โอ้ดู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 มาดินย่าเอสโอ้ยปูดกระจอก แต่เราก็ยังไม่นะเขานะเออ
最終コーナー
ลิกกี้อันดับที่ห้าครับตอนนี้ไอ้ลิกกี้อันดับที่สี่แล้วโอ้ย
桜爆心
ลิกกี้ลิกกี้จะวิ่งขึ้นมาไหวไหมไหวไหมโอ้คิงเฮโร่เขาวิ่งมือเดือดมาก
内をつくすごい足だ。残りにひゃく並んでくるキングヘイロー。
คิงเฮโร่เขาอยู่อันดับที่สองครับตอนนี้อันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับคิงเฮโร่เข้าสู่เส้นชัยไปอันดับที่หนึ่งนะครับตามมาเจ้าของอุระอันดับที่เก้า ตัดภาพมา มาเซนสกี้อยู่อันดับที่สองครับตอนนี้อันดับที่สามไปที่เรียบร้อยตกอันดับ
ฮิชิอาเคโบโนะここで抜け出
ฮารุระอยู่อันดับที่ห้าครับตอนนี้
最後のコーナー先陣を切ったのはヒシア
มาแล้วครับฮารุฮารุละฮารุระอันดับที่สี่แล้วฮารุระอันดับที่สามอันดับที่สามแล้วตอนนี้อันดับที่สามแล้วโอ้โหอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ฮารุอุระแต่มาเลเซนสกี้ก็วิ่งตามมาดีๆครับตอนนี้ฮารุระฮารุระจะไหวหรือไม่ครับคิงเฮโร่วิ่งตามมาดีๆครับอันนี้ฮารุระเข้าสู่ที่อันดับที่หนึ่ง
ハルララ着差以上の強さを見せた見事な勝利
จบ
勝ったのは
ตูวินแล้ว
ライバルに打ち勝ち、見事大きな一勝を手にしました。に着にはキングヘイロー。
อันดับที่สองเป็นคิงเฮโร่ครับอันดับที่สามเป็นตัวของมาเลเซนสกี้ลิกกี้อันดับที่ห้าถือว่าเยี่ยม เดี๋ยวขอดูก่อนสาเหตุที่ชนะเขามีตัว A ใช่ไหมนั่นไงว่าแล้วมี B สองสามคนจบเลยดีใจเกอร์ตั้งแต่อาเคโบโนอยู่หลังเพื่อนแล้วมาจังมาอีกแล้ว Target Lock On อีกครั้งหนึ่งแอสตันมาจากหมายเลขสี่
はちばんハルウララろくばん人気。
เฮ้ยแต่โอลาโอลายาสี่ไว้เฮ้ยเออลืม
各馬娘、綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
ไปเคลียร์จมูกมา ฮารุระลังคายเหมือนเคยครับมาเลเซนสกี้เมื่อกี้ไม่เข้าปากเลยเดียวเชียว
先頭争いはマルゼンスキー、ごばんタイキシャトル、アストンマーチャン。
แอสตอนมาจังกับมาเลเซนสกี้ตอนนี้กำลังเบียดเบียดกันอยู่ครับขอจัดการ
最後方からのレースとなったハルウララ、大丈夫か。
まだこれからですよ。
แบบไปก่อนครับตอนนี้แอสตอนมาจังยังคงแซงมาเลเซนสกี้ไม่ได้ครับตอนนี้
ここからの巻き返しに期待です。
先頭を行ったのはマルゼンスキー、アストンマーチャン。
มาเลเซนสกี้ยังคงอยู่อันดับที่หนึ่งอยู่ครับตอนนี้แอสตอนมาจังทำการแซงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
並んできたアストンマーチャンとマルゼンスキー、序盤からやり合っています。
เบียดกันอย่างมันมากครับต่อศูนย์หน้าฮารุระลัง
いいライバル関係になりそうですね。
各馬娘一段となって団子状態の大混戦。
คายเหมือนเคยครับ ของปาริลิกี้จะทำการ
お互いに牽制し合っているようですね。
สร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ นั่นศัตรูของเราเลยนะครับตอนนี้
まもなくだいよんコーナーカーブ。
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
ทุกคนเพิ่มความเร็วกันอย่างเมามันมากในโค้งในช่วงโค้งสุดท้ายตอนนี้คอมมาดี้ลิกกี้อันดับตกนะครับ
この直線で勝負が決まるぞ。まだいち馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。栄光までよんひゃく、最後のコーナー、
วิ่งไปแล้วครับตอนนี้วิ่งไปแล้วครับตัวของ
最初に駆け抜けてきたのはアストンマーチャン。必死あけぼの、ここで抜け出した。
ไทชิ จะพูดว่าไทชิชัปโต้ครับแต่ไทชิอิชิ
まくって上がってくる必死あけぼの。
อาเคโมโนะนี่มาตึงว่ะ
にひゃくを通過。追いすがるごばんナイキシャトル。必死あけぼの、リードはいち馬身、
ไทชิชัปโต้กับอิชิอาเคโมโนะครับกำลังเบียดกันอยู่ครับ
足色は衰えない。
แอสตอนมาจังอันดับที่สามนะครับอิชิอาเคโมโนะเข้าสู่ที่อันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองเป็นตัวของไทชิชัปโต้
必死あけぼの、今いっ着でゴールイン。勝ったのは必死あけぼの。ライバルに打ち勝ち。
ปูดแพ้แอสตอนมาจัง
ちょこっと力が出し切れなかったかな。
แพ้ปูด แต่เสียดายแม่งมาจังกลับไปที่สี่ เปอร์เซ็นต์ชนะจะดีใจกว่านี้ ไม่ว่าไม่ใช่อันดับที่สี่อันดับที่สามด้วยอือหือ